สเปิร์มของเศรษฐีอาหรับถูกฉีดเข้าไปในตัวเธออย่างลับๆโดยที่เธอไม่รู้ตัวเลย วันนั้นเป็นเช้าที่เงียบสงบในกรุงเทพอากาศร้อนชื้นติดผิว แพรไหมตื่นขึ้นมาบนเตียงในคอนโดหรูหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เธอสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างในร่างกายมันแปลกประหลาดเกินบรรยาย แสงแดดส่องผ่านผ้าม่านบางสะท้อนเงาบนพื้นไม้เงา เสียงรถยนต์จากถนนด้านล่างดังเข้ามาเบาๆคล้ายกระซิบ แพรไหมลุกขึ้นมือสั่นขณะจับโทรศัพท์บนโต๊ะข้างเตียง ข้อความปริศนาจากเบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ยินดีด้วยคุณได้รับเลือกแล้วอย่าบอกใคร ข้อความนั้นเขียนไว้ หัวใจของเธอหยุดชะงักวินาทีนั้นโลกเหมือนหยุดหมุน เธอพยายามโทรกลับแต่สายตัดทิ้งทันทีที่กด ความเงียบในห้องกดทับอกเธอหนักหน่วงเกินทน แพรไหมวางโทรศัพท์ลงมองตัวเองในกระจกเงาเต็มตัว ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เมื่อวันเธอไปคลินิกสุขภาพเพื่อตรวจร่างกายประจำปี ทุกอย่างดูปกติคุณหมอยิ้มแย้มพูดจาสุภาพเช่นเคย แต่ทำไมร่างกายเธอถึงรู้สึกผิดแปลกตั้งแต่ตื่นมา ท้องของเธออุ่นขึ้นเล็กน้อยคล้ายมีบางอย่างเคลื่อนไหว แพรไหมสะดุ้งสุดตัวมือกดลงบนหน้าท้องโดยสัญชาตญาณ ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้เธอไม่ได้ตั้งครรภ์แน่นอน เธออยู่คนเดียวมาเป็นปีไม่มีผู้ชายในชีวิตเลย ความคิดพุ่งเข้ามาในหัวเหมือนพายุที่โหมกระหน่ำ แพรไหมคว้ากระเป๋ารีบออกจากห้องไปที่คลินิกทันที ระหว่างทางรถติดยาวเหยียดบนถนนสุขุมวิท เสียงแตรดังระงมผู้คนตะโกนโหวกเวกโวยวาย แพรไหมนั่งแท็กซี่มือกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ เธอพยายามนึกถึงรายละเอียดทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวาน คุณหมอให้ยานอนหลับก่อนตรวจเธอหลับไปนานแค่ไหน ตื่นมาแล้วทุกอย่างปกติแต่ร่างกายกลับไม่เหมือนเดิม แท็กซี่จอดหน้าคลินิกแพรไหมวิ่งเข้าไปไม่รอช้า พนักงานต้อนรับมองเธอด้วยสายตาแปลกประหลาด คุณหมอไม่อยู่ค่ะออกไปต่างประเทศเช้านี้ เธอพูด แพรไหมรู้สึกเหมือนพื้นดินทรุดลงใต้เท้าทันที เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นกับฉันบ้าง เธอถามเสียงสั่น พนักงานส่ายหน้า ไม่มีอะไรพิเศษแค่ตรวจปกติ แต่แววตาของหล่อนหลบเลี่ยงไม่กล้าสบตาเธอ แพรไหมเดินออกมาหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาข้อความใหม่เด้งเข้ามาอีก อย่าพยายามหาคำตอบคุณจะเสียใจ ข้อความนั้นเตือน แพรไหมตัวแข็งทื่อนิ้วชี้ค้างอยู่บนหน้าจอ ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทำไมต้องเป็นเธอ เธอตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทพลอยใสคนเดียวที่ไว้ใจ พลอยฉันเจอเรื่องแปลกมากช่วยฉันหน่อยเธอร้อง พลอยใสเงียบไปวินาทีหนึ่งก่อนตอบมาหาฉันเดี๋ยวนี้ แพรไหมเรียกแท็กซี่อีกคันมุ่งหน้าไปบ้านพลอยใส ระหว่างทางเธอรู้สึกถึงสายตาคนแปลกหน้าบนถนน ชายในชุดสูทสีเข้มยืนมองเธอจากฝั่งตรงข้าม แว่นกันแดดปิดบังดวงตาแต่เธอรู้ว่าเขาจ้องเธอ แพรไหมหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด รถจอดหน้าบ้านพลอยใสเธอวิ่งเข้าไปเคาะประตู พลอยใสเปิดประตูมองหน้าเธอด้วยความตกใจ แพรหน้าเธอซีดมากเกิดอะไรขึ้นพลถาม แพรไหมเล่าทุกอย่างข้อความปริศนาความรู้สึกแปลกๆพลอยใสฟังเงียบดวงตาค่อยๆเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆเธอต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ตรวจให้แน่ใจพลอยแนะ แพรไหมพยักหน้าแต่ใจยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทั้งสองรีบออกจากบ้านมุ่งหน้าไปโรงพยาบาลใหญ่ ระหว่างนั่งรถเธอรู้สึกถึงความอุ่นในท้องอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่จินตนาการมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆที่โรงพยาบาลคุณหมอตรวจร่างกายเธออย่างละเอียด เครื่องอัลตราซาวด์เคลื่อนไปบนหน้าท้องของเธอช้าๆแพรไหมจ้องหน้าจอหัวใจเต้นแรงจนได้ยินเอง คุณหมอขมวดคิ้วมองผลตรวจด้วยสีหน้าไม่มั่นใจ คุณแพรไหมมีบางอย่างในร่างกายคุณที่ผมอธิบายไม่ได้เขาพูด แพรไหมตัวสั่นหมายความว่ายังไงฉันเป็นอะไร คุณหมอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบมันเหมือนคุณตั้งครรภ์ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของเธอทันที เป็นไปไม่ได้ฉันไม่ได้มีอะไรกับใครเธอตะโกน คุณหมอส่ายหน้าผมไม่รู้แต่ผลมันชัดเจนมาก แพรไหมหันไปมองพลอยใสน้ำตาคลอเต็มตา พลอยใสจับมือเธอแน่นเราจะหาคำตอบด้วยกัน แต่ในใจแพรไหมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดา โทรศัพท์สั่นอีกครั้งข้อความใหม่เด้งขึ้นมา ลูกของเขาจะเปลี่ยนทุกอย่างยอมรับมันซะข้อความนั้นบอก แพรไหมอ่านแล้วรู้สึกหนาวไปทั้งตัวทันที ลูกของใครเขาคือใครทำไมต้องเป็นเธอ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างโรงพยาบาลอย่างว่างเปล่า รถสีดำจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามชายในชุดสูทยืนรอ เขาถอดแว่นกันแดดออกเผยรอยยิ้มที่เย็นชา แพรไหมรู้ทันทีว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ความลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเธอกำลังจะระเบิด เธอหันไปหาพลอยใสฉันต้องรู้ความจริง พลอยใสพยักหน้าฉันจะอยู่ข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิด แพรไหมสูดหายใจลึกความกลัวกลายเป็นความเดือด เธอจะสู้เพื่อหาคำตอบไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า แต่ลึกๆเธอรู้ว่ามันอาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลแพรไหมนั่งตัวสั่นในห้องพักโรงพยาบาลมือกำโทรศัพท์แน่น ข้อความล่าสุดยังคงวนอยู่ในหัวลูกของเขาจะเปลี่ยนทุกอย่าง เธอมองไปที่พลอยใสเพื่อนสนิทที่ยืนอยู่ข้างเตียง พลอยฉันกลัวมากเรื่องนี้มันเกินกว่าที่ฉันจะรับไหวเธอพูด พลอยใสจับมือเธอแน่นเราจะผ่านมันไปด้วยกันฉันสัญญา แสงไฟในห้องสว่างจ้าสะท้อนเงาบนผนังสีขาว เสียงเครื่องปรับอากาศดังหึ่งเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ แพรไหมสูดหายใจลึกพยายามตั้งสติให้มั่นคง ฉันต้องรู้ว่าใครทำแบบนี้กับฉัน เธอตัดสินใจ พลอยใสพยักหน้า เริ่มจากคลินิกนั้นก่อนต้องมีเบาะแส ทั้งสองออกจากโรงพยาบาลรถสีดำยังจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม ชายในชุดสูทหายไปแล้วแต่ความรู้สึกถูกจ้องมองยังอยู่ แพรไหมขึ้นแท็กซี่มุ่งหน้ากลับไปที่คลินิกทันที ระหว่างทางเธอรู้สึกถึงความอุ่นในท้องอีกครั้ง มันแรงขึ้นเรื่อยๆคล้ายมีอะไรเติบโตอย่างรวดเร็ว เธอกดมือลงบนท้องหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก แพรเธอเป็นอะไร พลอยใสถามด้วยความกังวล ฉันไม่รู้แต่มันไม่ปกติแน่ๆ แพรไหมตอบ แท็กซี่จอดหน้าคลินิกแสงแดดบ่ายสาดลงบนตัวอาคาร ประตูกระจกล็อกแน่นป้ายปิดติดไว้ที่บานประตู ปิดชั่วคราวโดยไม่มีกำหนด คำนั้นเขียนชัดเจน แพรไหมรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นลงไปที่พื้นทันที มันต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่พลอยใสพูด ทั้งสองเดินไปรอบๆอาคารมองหาทางเข้าใดๆ หน้าต่างด้านข้างถูกปิดแน่นม่านสีเทาบังทุกอย่าง แต่แล้วเสียงฝีเท้าดังขึ้นจากมุมตึกด้านหลัง แพรไหมหันไปมองชายร่างสูงในชุดคลุมดำปรากฏตัว ใบหน้าเขาถูกบังด้วยหมวกแต่ตาคมกริบจ้องเธอ คุณไม่ควรมาที่นี่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา แพรไหมถอยหลัง คุณเป็นใครรู้เรื่องนี้ใช่ไหม ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก คุณรู้มากเกินไปแล้ว เขาก้าวเข้ามาใกล้มือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ พลอยใสคว้าแขนแพรไหม วิ่งเดี๋ยวนี้ไปเลย ทั้งสองวิ่งสุดชีวิตฝีเท้าดังก้องบนทางเท้าคอนกรีต แพรไหมหันกลับไปมองชายคนนั้นเดินตามมาเรื่อยๆ เขาไม่รีบแต่เหมือนรู้ว่าเธอหนีไม่พ้น ทั้งสองหลบเข้าไปในซอยเล็กข้างถนนสุขุมวิท กำแพงสูงล้อมรอบเสียงลมหายใจดังระทึกในหู เราต้องซ่อน พลอยใสกระซิบมองหาที่หลบ แพรไหมพยักหน้าหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทั้งสองซ่อนตัวหลังกองขยะมือจับกันแน่น เสียงฝีเท้าของชายคนนั้นดังใกล้เข้ามาทุกขณะ แพรไหมกลั้นหายใจรู้สึกถึงเหงื่อไหลลงหลัง เขาหยุดอยู่หน้าซอยมองซ้ายขวาอย่างช้าๆ คุณหนีไม่พ้นหรอก เขาพูดก่อนเดินจากไป แพรไหมถอนหายใจยาวร่างกายสั่นจนควบคุมไม่ได้ เขารู้จักฉันเขารู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ เธอพูด พลอยใสมองเธอ เราต้องหาคนช่วยเรื่องนี้ใหญ่เกินไป แพรไหมนิ่งไปครู่หนึ่ง ฉันมีลางสังหรณ์ไม่ดี โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้งเธอหยิบขึ้น หยุดสืบซะถ้าอยากให้คนที่คุณรักปลอดภัย ข้อความนั้นขู่ แพรไหมตัวแข็งทื่อมองไปที่พลอยใสทันที มันหมายถึงเธอแน่ๆพลอยฉันลากเธอเข้ามาเธอร้อง พลอยใสส่ายหน้าฉันเลือกเองฉันไม่ทิ้งเธอ แต่แววตาของพลอยใสเริ่มเต็มไปด้วยความกลัว แพรไหมรู้สึกผิดจนแทบหายใจไม่ออกทันที ฉันต้องหยุดเรื่องนี้ก่อนที่มันจะแย่กว่านี้เธอพูด ทั้งสองตัดสินใจกลับไปที่คอนโดของแพรไหม ระหว่างทางเธอสังเกตเห็นรถสีดำขับตามมาไกลๆกระจกทึบมองไม่เห็นคนขับแต่เธอรู้ว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถึงคอนโดแพรไหมล็อกประตูแน่นตรวจทุกมุมห้อง พลอยใสเปิดคอมพิวเตอร์ลองค้นข้อมูลคลินิกนี้ดู แพรไหมพยักหน้านั่งลงข้างเพื่อนด้วยหัวใจเต้นแรง หน้าจอแสดงผลการค้นหาคลินิกนี้เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้ว เจ้าของเป็นบริษัทลึกลับตั้งอยู่ในดูไบ ดูไบแพรไหมพูดออกมามันเกี่ยวอะไรกับฉัน พลอยใสเลื่อนหน้าจอลงไปมีชื่อบุคคลหนึ่งปรากฏขึ้น ชีคอันราซิดชื่อนั้นเขียนด้วยตัวหนา แพรไหมขมวดคิ้วเขาเป็นใครทำไมชื่อนี้ถึงโผล่ พลอยใสคลิกเข้าไปข้อมูลน้อยนิดแต่ชวนขนลุก เศรษฐีน้ำมันจากตะวันออกกลางอายุ50กว่าพลอยใสอ่าน มีข่าวลือว่าเขาทำอะไรแปลกๆกับเทคโนโลยีชีวภาพเธอ แพรไหมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวเขาคือคนที่ทำหรือเปล่า โทรศัพท์สั่นอีกครั้งข้อความใหม่เด้งขึ้นมา ชีคทักทายคุณด้วยความยินดีลูกของเขาจะยิ่งใหญ่ข้อความนั้นบอก แพรไหมอ้าปากค้างมือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น มันเป็นเขาแน่ๆเขาทำอะไรกับฉันเธอตะโกน พลอยใสคว้าโทรศัพท์เราต้องแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ แต่แพรไหมส่ายหน้าถ้าแจ้งเขาอาจทำร้ายเธอ พลอยใสเงียบไปความตึงเครียดลอยอยู่ในอากาศ แพรไหมลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองลงไปข้างล่าง รถสีดำจอดอยู่ที่ลานจอดรถของคอนโด ชายในชุดสูทยืนพิงรถมองขึ้นมาที่เธอตรงๆเขายิ้มกว้างก่อนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปเธอ แพรไหมถอยห่างจากหน้าต่างหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาอยู่ที่นี่เขารู้ว่าฉันอยู่ไหนเธอพูด พลอยใสวิ่งมาดูเราต้องหนีอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัย แพรไหมพยักหน้ารีบเก็บของใส่กระเป๋าใบเล็ก ทั้งสองวิ่งออกจากห้องลงบันไดหนีไฟอย่างรวดเร็ว เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังตามมาจากด้านบน แพรไหมหันไปมองเงาดำที่เคลื่อนไหวในความมืด เร็วเข้าเขาตามมาแล้วเธอตะโกน ทั้งสองออกจากตึกวิ่งไปที่ถนนใหญ่ทันที รถสีดำขับออกจากลานจอดไฟหน้าสว่างจ้าสาดมา แพรไหมรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่นหลังทันที เราจะไปไหนกันต่อพลอยใสถามด้วยเสียงสั่น แพรไหมหายใจถี่ฉันไม่รู้แต่ต้องหนีให้พ้น ทั้งสองซ่อนตัวในฝูงชนที่เดินขวักไขว่ แต่แพรไหมรู้ว่าการหนีครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบ ความลับในร่างกายเธอกำลังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เธอสัมผัสได้ถึงมันคล้ายสิ่งมีชีวิตที่ตื่นขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความกลัวและโทสะ ฉันจะไม่ยอมให้เขาควบคุมฉัน เธอพูดกับตัวเอง แต่ลึกๆเธอรู้ว่าเขาคนนั้นอยู่ใกล้กว่าที่คิด รถสีดำขับผ่านไปช้าๆห่างออกไปไม่กี่เมตร แพรไหมมองตามหลังรู้สึกถึงพายุที่กำลังมา เรื่องนี้ยังไม่จบและมันกำลังจะเลวร้ายยิ่งขึ้นแพรไหมกับพลอยใสวิ่งฝ่าฝูงชนบนถนนสุขุมวิทหัวใจเต้นระทึก แสงไฟจากร้านค้าสาดสว่างผู้คนเดินขวักไขว่ไม่สนใจ รถสีดำยังวงเวียนอยู่ใกล้ๆไฟหน้าตัดผ่านความมืด เราต้องหาที่ปลอดภัยกว่านี้ แพรไหมพูดหายใจหอบ พลอยใสพยักหน้า ไปบ้านพี่ชายฉันเขาอยู่ไม่ไกล ทั้งสองเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมือจับกันแน่น ลมเย็นพัดผ่านหน้าเสียงเครื่องยนต์ดังก้องในหู แพรไหมรู้สึกถึงความอุ่นในท้องที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มันเคลื่อนไหวชัดเจนคล้ายสิ่งมีชีวิตดิ้นอยู่ในนั้น เธอกัดฟันแน่นความกลัวผสมกับความโกรธเดือด รถจอดหน้าบ้านพี่ชายพลอยใสตึกแถวเก่า2 ชั้น ทั้งสองรีบเข้าไปพี่ชายชื่อต้นยืนรอที่ประตู เกิดอะไรขึ้นพลอยหน้าเธอซีดมาก ต้นถาม พลเล่าทุกอย่างสั้นๆ ต้นขมวดคิ้วฟังเงียบ เรื่องนี้ไม่ปกติเลยต้องมีคนใหญ่หนุนหลัง เขาพูด แพรไหมนั่งลงบนโซฟาเก่ามือกดท้องโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้สึกมันเติบโตมันเร็วเกินไป เธอบอก ต้นมองเธอ เธอต้องไปหาหมอที่ไว้ใจได้ แต่ก่อนที่ใครจะพูดต่อโทรศัพท์แพรไหมสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่เด้งขึ้น หนีไปไหนก็เจออย่าทำให้เขาโกรธ แพรไหมตัวสั่น เขาที่ว่านี้คือชิคแน่นอน ต้นคว้าโทรศัพท์ดู เราต้องปิดเครื่องนี้เดี๋ยวนี้ เขาถอดแบตเตอรี่ออกวางลงบนโต๊ะอย่างรวดเร็ว พวกมันอาจตามสัญญาณมาได้ ต้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แพรไหมพยักหน้าแต่ความรู้สึกถูกจ้องมองยังไม่หาย เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหันทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน ต้นเดินไปที่หน้าต่างมองผ่านม่านบางๆช้าๆ ชายในชุดสูทยืนอยู่นอกบ้านมือถือวิทยุสื่อสาร มันตามมาแล้ว ต้นกระซิบใบหน้าเคร่งขรึม แพรไหมลุกขึ้น ฉันไม่อยากให้ใครเจ็บเพราะฉัน พลอยใสคว้าแขนเธอ เราจะสู้ด้วยกันห้ามยอมแพ้ ต้นหันมามอง มีทางออกหลังบ้านไปกันเดี๋ยวนี้ ทั้งสามวิ่งไปที่ครัวประตูไม้เก่าเปิดออกเบาๆ เสียงฝีเท้าดังจากหน้าบ้านคล้ายบุกเข้ามา แพรไหมก้าวออกไปในซอยมืดมือสั่นจนควบคุมไม่ได้ ต้นนำทางพลอยใสตามหลังหายใจถี่ระทึก พวกเขาวิ่งผ่านซอยแคบขยะเกลื่อนพื้นส่งเสียงดัง รถสีดำขับตัดหน้าซอยกระทันหันไฟหน้าสว่างจ้า แพรไหมหยุดชะงักชายชุดสูทก้าวลงจากรถทันที คุณหนีไม่พ้นแล้วยอมมาเงียบๆดีกว่าเขาพูด ต้นผลักแพรไหมไปด้านหลังหนีไปฉันจัดการเอง แพรไหมลังเลไม่ฉันไม่ทิ้งคุณได้ แต่พลอยใสคว้าเธอไว้วางใจพี่ต้นไปกันเถอะ ทั้งสองวิ่งต่อต้นเผชิญหน้ากับชายชุดสูท เสียงตะโกนดังลั่นตามด้วยเสียงต่อสู้ระทึก แพรไหมหันกลับไปมองแต่พลอยใสดึงเธอไว้ อย่าหยุดเราไม่มีเวลาพลอยใสตะโกน ทั้งสองวิ่งจนถึงถนนใหญ่หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แพรไหมรู้สึกถึงบางอย่างในท้องที่หนักขึ้นทันที เธอทรุดลงมือกดท้องด้วยความเจ็บปวด แพรเธอเป็นอะไรพลอยใสคุกเข่าลงข้างๆมันเคลื่อนไหวแรงมากฉันทนไม่ไหวเธอร้อง พลอยใสมองรอบๆเราต้องพาเธอไปโรงพยาบาล แต่แล้วรถตู้สีขาวพุ่งเข้ามาจอดข้างพวกเธอ ประตูเลื่อนเปิดชายสองคนกระโจนลงมาทันที แพรไหมพยายามลุกแต่ขาไม่มีแรงจะยืน จับตัวเธอไว้เร็วเข้าชายคนหนึ่งตะโกน พลอยใสขวางหน้าอย่าแตะเพื่อนฉันเดี๋ยวเจ็บตัว แต่ชายคนนั้นผลักเธอกระเด็นลงพื้นอย่างแรง แพรไหมกรีดร้องปล่อยเธอเดี๋ยวนี้หยุด ชายอีกคนคว้าแขนเธอลากขึ้นรถตู้ทันที ประตูปิดลงเสียงพลอยใสตะโกนดังจากด้านนอก รถตู้เคลื่อนตัวออกไปแพรไหมดิ้นสุดแรง ปล่อยฉันพวกคุณเป็นใครเธอตะโกนถาม ชายที่นั่งข้างเธอยิ้มชิกอยากเจอคุณหนู แพรไหมตัวแข็งที่ชื่อนั้นทำให้หัวใจหยุดเต้น เขาทำอะไรกับฉันทำไมต้องเป็นฉันเธอถาม ชายคนนั้นเงียบมองเธอด้วยสายตาเย็นชา รถตู้ขับผ่านถนนเมื่อแสงไฟเมืองเลือนหายไป แพรไหมรู้สึกถึงความเจ็บในท้องที่รุนแรงขึ้น เธอก้มมองหน้าท้องผิวหนังตึงเหมือนจะปริ มันกำลังเกิดอะไรขึ้นกับฉันเธอพูดกับตัวเอง ชายคนหนึ่งเปิดวิทยุส่งสัญญาณไปยังใครบางคน เราควบคุมเป้าหมายแล้วเตรียมสถานที่ได้เลยเขาบอก แพรไหมรู้สึกหนาวไปทั้งตัวความกลัวกลายเป็นจริง รถตู้หยุดที่โกดังร้างนอกเมืองแสงจันทร์ส่องลงมา ประตูเปิดออกชายคนหนึ่งลากเธอลงจากรถ แพรไหมมองรอบๆพื้นปูนเย็นยะเยือกใต้เท้า เดินเข้าไปอย่าทำให้เรื่องยากเขาสั่ง เธอก้าวเข้าไปในโกดังมือกดท้องแน่น แสงไฟสลัวส่องลงมาเผยร่างชายสูงวัยนั่งรอ เขาสวมชุดคลุมสีขาวใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับแพรไหมลูกของฉันอยู่ในตัวคุณเขาพูด แพรไหมถอยหลังคุณคือชีคคุณทำอะไรกับฉัน ชีคอันราซิตลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้เธอ คุณถูกเลือกให้เป็นแม่ของอนาคตเขาบอก แพรไหมส่ายหน้าฉันไม่ยอมคุณบ้าไปแล้ว ชีคหัวเราะคุณไม่มีทางเลือกมันเริ่มไปแล้ว แพรไหมรู้สึกถึงความเจ็บที่ทวีคูณในท้อง เธอทรุดลงคุกเข่ามองหน้าท้องด้วยความตกใจ ผิวหนังขยับชัดเจนคล้ายมีอะไรดันออกมา มันคืออะไรเกิดอะไรขึ้นกับฉันเธอร้อง ชีคก้มลงมองลูกของฉันจะเกิดในไม่ช้า แพรไหมกรีดร้องน้ำตาไหลอาบใบหน้าเต็มที่ คุณทำอะไรกับร่างกายฉันฉันไม่ใช่เครื่องมือ ชีคยิ้มกว้างคุณจะเข้าใจเมื่อมันจบลง ชายสองคนจับแขนเธอลากไปที่โต๊ะเหล็ก แพรไหมดิ้นสุดชีวิตแต่แรงหมดลงทุกขณะ เครื่องมือแพทย์วางเรียงอยู่รอบโต๊ะนั้น เตรียมเธอให้พร้อมถึงเวลาของเราแล้วชีคสั่ง แพรไหมมองเครื่องมือหัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เข็มฉีดยาวางอยู่ข้างๆแสงสะท้อนคมกริบ อย่าฉันขอร้องปล่อยฉันไปเธอร้องขอ ชีคส่ายหน้ามันสายเกินไปคุณเป็นของฉัน แพรไหมรู้สึกถึงยาที่ถูกฉีดเข้ามาในแขน ร่างกายอ่อนแรงลงความมืดคืบคลานเข้ามาเร็ว เธอได้ยินเสียงหัวเราะของชีคก่อนสลบไป แต่ในใจเธอสาบานว่าจะไม่ยอมให้เขาชนะ ความโกรธยังเดือดอยู่แม้ร่างกายจะไร้เรี่ยวแรง โกดังเงียบลงเฉพาะเสียงเครื่องจักรที่ดังเบาๆ แพรไหมนอนนิ่งแต่เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้ บางอย่างในตัวเธอกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ชีคยืนมองรอยยิ้มเต็มไปด้วยความลับอันตราย เขาคิดว่าเขาควบคุมทุกอย่างได้แต่เขาคิดผิด แพรไหมจะกลับมาและมันจะเป็นฝันร้ายของเขาแพรไหมตื่นขึ้นบนโต๊ะเหล็กเย็นยะเยือกในโกดังมืด แสงไฟสลัวส่องลงมาเสียงเครื่องจักรดังหึ่งเบาๆร่างกายเธอหนักอึ้งมือถูกมัดแน่นด้วยสายรัด ชีคอันราซิตยืนอยู่ข้างๆมองเธอด้วยรอยยิ้ม คุณตื่นแล้วลูกของฉันใกล้ถึงเวลาเขาพูด แพรไหมดิ้นสุดแรงปล่อยฉันเดี๋ยวนี้คุณบ้าไปแล้ว ชีคหัวเราะคุณจะเป็นแม่ของผู้เปลี่ยนโลก เธอรู้สึกถึงความเจ็บในท้องที่รุนแรงเกินทน ผิวหนังตึงแน่นคล้ายมีอะไรดันออกมาชัดเจน แพรไหมกรีดร้องมันคืออะไรเกิดอะไรกับฉัน ชายในชุดขาวเดินเข้ามาถือเครื่องมือแพทย์เงาวับ เตรียมทุกอย่างให้พร้อมเราเริ่มได้ชีคสั่ง แพรไหมมองเข็มฉีดยาหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก อย่าฉันขอร้องอย่าทำอะไรกับฉันเธอร้อง แต่ชายคนนั้นฉีดยาเข้าแขนเธอทันที ความเจ็บแผลซ่านร่างกายเริ่มชาไปทีละส่วน แพรไหมพยายามขยับแต่ทุกอย่างเริ่มมืดลง ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่นจากด้านนอกโกดัง ชีคหันไปมองเกิดอะไรขึ้นไปดูเดี๋ยวนี้ ชายในชุดขาววิ่งออกไปเสียงตะโกนดังระงม แพรไหมได้ยินฝีเท้าคนหลายคนวิ่งเข้ามาใกล้ ประตูโกดังพังลงพลอยใสกับต้นบุกเข้ามา แพรฉันมาช่วยเธอแล้วพลอยใสตะโกน ต้นถือปืนมองชิคด้วยสายตาเดือดดาล ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจบไม่สวยเขาขู่ ชิคยิ้มเย็นพวกคุณมาสายเกินไปแล้ว แพรไหมรู้สึกถึงบางอย่างในท้องที่เคลื่อนไหวรุนแรง เธอกรีดร้องดังลั่นผิวหนังเริ่มฉีกขาดช้าๆพลอยใสวิ่งมาข้างเธอแพรสู้ไว้ฉันอยู่ตรงนี้ ต้นยิงปืนขึ้นฟ้าชายของชิควิ่งเข้ามาสู้ เสียงปืนดังสนั่นโกดังกลายเป็นสนามรบทันที แพรไหมมองหน้าท้องด้วยความตกใจสุดขีด มีอะไรบางอย่างโผล่ออกมาเลือดไหลอาบตัวเธอ มันไม่ใช่เด็กทารกแต่เป็นสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด ผิวสีเข้มตาแดงก่ำคล้ายมนุษย์แต่ไม่ใช่ ชีคหัวเราะลั่นลูกของฉันเกิดแล้วสมบูรณ์แบบ แพรไหมตัวสั่นนี่ไม่ใช่ลูกนี่คืออะไรกัน สิ่งมีชีวิตนั้นลุกขึ้นมองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า มันเติบโตอย่างรวดเร็วภายในวินาทีสูงเท่าคน พลอยใสถอยหลังพระเจ้ามันคืออะไรเนี่ย ต้นยิงปืนใส่มันแต่กระสุนไม่ระคายผิวเลย ชิคเดินไปหาสิ่งมีชีวิตนั้นมือสัมผัสหัวมัน นี่คืออนาคตลูกผสมที่สมบูรณ์แบบของเราเขาบอก แพรไหมน้ำตาไหลคุณใช้ฉันสร้างสัตว์ประหลาดนี่ ชิคหันมามองคุณคือภาชนะที่สมบูรณ์แบบที่สุด สิ่งมีชีวิตนั้นหันมองชิคเสียงคำรามดังออกมา ทันใดนั้นมันยกมือตบชิคกระเด็นไปกระแทกผนัง ชิคทรุดลงเลือดไหลจากปากเต็มที่ ไม่คุณต้องเชื่อฟังฉันเขาร้องออกมา แพรไหมมองด้วยความตกตะลึงมันไม่ใช่ของใคร สิ่งมีชีวิตนั้นหันมองเธอก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆพลอยใสคว้าแขนเธอเราต้องหนีเดี๋ยวนี้ไป ต้นตะโกนไปทางนี้ทางออกอยู่ข้างหลัง ทั้งสามวิ่งไปที่ประตูหลังเสียงคำรามดังตามมา สิ่งมีชีวิตนั้นทุกๆอย่างที่ขวางหน้าแตกกระจาย แพรไหมหันไปมองชิกนอนนิ่งอยู่บนพื้น เลือดไหลนองเขาคงไม่รอดจากสิ่งที่เขาสร้าง ทั้งสามออกจากโกดังวิ่งไปที่รถของต้น เครื่องยนต์คำรามรถพุ่งออกไปจากที่เกิดเหตุ แพรไหมนั่งตัวสั่นเลือดยังเปื้อนเสื้อผ้า มันจบแล้วหรือเปล่าเธอถามด้วยเสียงสั่น พลอยใสกอดเธอเธอปลอดภัยแล้วฉันอยู่ตรงนี้ แต่ต้นมองกระจกหลังมันยังตามเราอยู่ แพรไหมหันไปมองสิ่งมีชีวิตนั้นวิ่งตามรถมา มันเร็วเกินมนุษย์ข้ามถนนด้วยพลังมหาศาล เราจะหนีมันยังไงพลอยใสตะโกนถาม ต้นเหยียบคันเร่งสุดแรงผมจะพยายามทิ้งมัน รถพุ่งผ่านถนนเมื่อแสงไฟเมืองเลือนหายไป แพรไหมรู้สึกถึงความว่างเปล่าในท้องของเธอ สิ่งนั้นออกไปแล้วแต่ร่างกายเธอไม่เหมือนเดิม มันเกิดจากฉันแต่มันไม่ใช่ลูกฉันเธอพูด พลอยใสจับมือเธอเธอไม่ผิดชิคคือคนบ้า รถเลี้ยวเข้าซอยแคบสิ่งมีชีวิตนั้นยังตามมา ต้นตะโกนผมจะล่อมันไปทางอื่นเธอหนีไป แพรไหมส่ายหน้าไม่เราไม่ทิ้งกันอีกแล้ว แต่ต้นยิ้มผมรู้วิธีจัดการไว้ใจผม เขาจอดรถกระโดดลงไปเผชิญหน้ากับมัน วิ่งไปเลยอย่าหยุดต้นตะโกนสั่ง แพรไหมกับพลอยใสวิ่งออกไปหัวใจเต้นระทึก เสียงต่อสู้ดังลั่นต้นสู้กับสิ่งมีชีวิตนั้น แพรไหมหันไปมองครั้งสุดท้ายต้นล้มลง สิ่งมีชีวิตนั้นหยุดชะงักมองตามเธอจากระยะไกล พลอยใสดึงเธอไปต่ออย่าทำให้เขาตายเปล่า ทั้งสองวิ่งจนถึงถนนใหญ่รถตำรวจขับมาใกล้ แพรไหมโบกมือช่วยด้วยมีอะไรตามเรา ตำรวจลงจากรถมองพวกเธอด้วยความงุนงง เกิดอะไรขึ้นคุณเจ็บตรงไหนเขาถาม แพรไหมเล่าทุกอย่างสั้นๆน้ำตาไหลไม่หยุด ตำรวจเรียกกำลังเสริมวิทยุดังระงมทันที แพรไหมมองไปทางซอยสิ่งมีชีวิตนั้นหายไปแล้ว มันไปไหนเธอถามตัวเองด้วยความกลัว พลอยใสกอดเธอแน่นมันจบแล้วจริงๆหรือเปล่า แต่แล้วโทรศัพท์ของแพรไหมที่ปิดไปสั่นขึ้นมา เธอหยิบดูด้วยมือสั่นข้อความใหม่เด้งขึ้น นี่แค่จุดเริ่มต้นลูกของฉันจะกลับมาข้อความบอก แพรไหมตัวแข็งทื่อมองไปรอบๆด้วยความหวาดผวา ตำรวจคว้าโทรศัพท์เราจะตรวจสอบเรื่องนี้เดี๋ยวนี้ แพรไหมนั่งลงบนพื้นน้ำตาไหลเต็มใบหน้า มันไม่จบชิกตายแต่เรื่องนี้ยังไม่จบเธอพูด พลอยใสคุกเข่าข้างเธอเราจะสู้ต่อไปด้วยกัน แต่ลึกๆแพรไหมรู้ว่าสิ่งมีชีวิตนั้นยังมีชีวิต มันเกิดจากเธอและมันรู้ว่าเธอคือใคร ตำรวจพาเธอขึ้นรถแสงไฟกระพริบตัดผ่านความมืด แพรไหมมองออกไปนอกหน้าต่างหัวใจเต้นแรง เงาดำยืนอยู่ไกลๆบนตึกสูงมองเธออยู่ ดวงตาแดงก่ำส่องแสงคล้ายรอเวลาที่เหมาะสม มันจะกลับมาเธอกระซิบกับตัวเอง พลอยใสจับมือเธอถ้ามันมาเราจะพร้อม แพรไหมพยักหน้าความกลัวกลายเป็นความเด็ดเดี่ยว ชิคอาจตายแต่สงครามนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น รถตำรวจขับออกไปแต่เงาดำนั้นยังไม่หาย มันยิ้มในความมืดรอวันที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง แพรไหมรู้ว่าเธอไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปแล้ว เธอจะเป็นนักสู้และมันจะต้องจ่ายราคา เรื่องนี้จบลงด้วยการเริ่มต้นของบางอย่างที่น่าสะพรึง อนาคตของเธอถูกกำหนดด้วยเลือดและความลับ แพรไหมปิดตาแต่รู้ว่าเธอจะไม่ยอมแพ้